หลวงพ่อฤศีลิงดำท่านได้สอนฌานสมาบัติ8มโนมยิธิฌานและญาณค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะเป็นหมวดที่สมกรรมฐานเพรากรรมฐานในพุทธศาสนาจริงๆมีสี่หมวดหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโกที่ทำกันทั่วๆไปนั่นหมายความว่าไม่มีความเมติป ไม่มีทิพยานเห็นพำให้สามารถเห็นผีนรกได้แต่ก็มีฌานสมาบัติได้เป็นพระอริยเจ้าปณิพันธ์ได้หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชค,คือวิชาสามหมวดที่สองนี่ก่อนที่จะได้เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องได้หนึ่งได้ทิพยานก่อนสองปุบเพนิวาสามุญนรกชาติได้ก่อน หมวดที่สมเรียกว่าชละพิญโเคือพิญญา6กมวบทนี้สามารถท่องเที่ยวไปในภพบต่างๆไปสวรรค์ก็ได้ไปพรทมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปนรกเปรตสุรกายได้หมดหมวดที่สี่เรียกว่ามิทายานหมดนี้มีความฉลาดมากแต่ว่าวันนี้เราจะแนะนำกันหมวดที่สาม สำหรับบทที่สามนีใจใ่จะใช้เฉพาะกำลังจิตที่เรียกว่ามโนยิทธิคือมีธิ์ทางใจคือการจะไปไหนก็ตามใช้กายภายในใหรือที่เรียกว่าใจหรือจิตวิธีปฏิบัติขั้นแรกขอาบรันดาท่านพุทธริษัทต,ต้องมีความเคารพในศีลถ้าการจเจริยพระกรรมฐานถ้าขาดศีลได้อ,อย่างเดียวทุกอย่างไม่มีผล ในเมื่อมีศีลแล้วถ้าศีลบริสุทธิ์ปกคล้องจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิมีความเยือเกเย็นปัญญาก็เกิดตอนนี้วิธีปฏิบัติอันดับแรกก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบรบษัทจะภาวนาทุกอย่างให้ใช้กำลังคุยปัสนาญาณขั้นต้นก่อนนี่เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญ แต่ว่าก่อนที่ใช้กําลังวิปัสนาญาณให้ใช้เมตตาจิตแผ่เมตตาจิตไปในในจักรวาลทั้งปวงนั่งหมายความว่าสัตว์โลกทั้งโลกจะเป็นมนุษย์ก็ดีจะเป็นสัตว์เดรัจฉใช้็ดีเวลานี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์แต่บ,บุคคลทั้งหมดทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรู้สึกตามนี้คิดตามนี้นะถามว่าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขถ้าจิตคิดอย่างนี้อารมณ์จะเริ่มเยือกเย็นต่อไปก็คิดถึงตามความความเป็นจริงที่พระเจ้าทรงสอนธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนไม่มีอะไรเป็นตามความจริงคือโลกนี้หนึ่งเปอนิจจัง คำว่าอน้จังแปลว่าไม่เที่ยงอันดับแรกคนเราทุกคนมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเมื่อเกิดขึ้นเป็นเด็กและความเปลี่ยนแปลงก็กคือคำว่าไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแรงใจความเป็นเด็กเล็กมาเป็นเด็กใหญ่อยากเป็นเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นคนวัยกลางคน จาก,กวัยกลางคนก็เป็นคนแก่จากคนแก่ก็ตายขณะที่ทรงชีวิตอยู่อาการทางร่างกายก็ไปเที่ยงมีความหิวเป็นปกติกินให้มันอิ่มมันอิ่มไปเดี๋ยวเดียวมันก็หิวมันก็ไปเที่ยงนอกจากนั้นในการป่วยไข้ไม่สบายยังเกิดกับร่างกายของเรามันเป็นทุกข์ในการประกอบกิจการงานต่างๆทุกอย่างก็เต็มไปได้วยความทุกข์ ได้ทรัพย์สินที่เราหามาได้มันก็ไม่เที่ยงหามาด้ความเหนื่อยยากแต่ใน,นที่สุดมันก็หมดไปในอาการไม่เที่ยงในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงทรัพย์สินไม่เที่ยงจิตใจเราก็เป็นทุกข์โลกนี้ก็มีสองอย่างหนึ่งไม่เที่ยงสองเป็นทุกข์ทุกขจากการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากความปรารถนาไม่สมหวังทุกข์จากความแก่ก็มปนครอบงำทุกจากความหิวโหยนี่มันทุกข์ทั้งหมด ในที่สุดร่างกายเราก็แปรนัตตาคือตายคิดตามนี้ก่อนนะในเมื่อเราตายล้วสภาพความตายไม่ถึงไม่ถึงที่สุด่งความศูนย์ถ้าเรา,เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอีกถ้าเรามีอารมณ์จิตเป็นกุศลตายไปแล้วก็ไปสวรรค์เป็นต้นและเป็นรมโลกก็ได้ปณิพนิก็ได้ ถ้ามีกําลังใจไปอกุศลแล้วก็ไปอบายภูมิมป็นนรกเป็นต้นเวลานี้ทุกคนเราตั้งใจปฏิบัติเพื่อหนีอบายภูมิคือต้องการพ้นนรกบาปมีจริงแหละแต่ว่าเราต้องการจะหนีบาปอย่างต่ําเราจะไปสวรรค์ถ้ากําลังอย่างกลางเราจะไปพรหมโลกที่กําลังใจดีที่สุดเราจะไปนิพพาน วิธีปฏิบัติ่อการหน,นีนรกเรอถึงไงอันดับแรกต้องตั้งใจเคารพในศีลถ้ามาจากบ้านอาจจะบกพร่องในศีลบ้างเป็นของธรรมดาแต่เรียเดียวหนึ่งที่นี่เขาตั้งจะให้สมาทานศีลเวลานั้นเขาบรดราญาโยพุทธบริษัทให้ตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพเมื่อตั้งใจสมาทานศีลด้วยความรบถือว่าเราเป็นผู้มีศีล นี่เป็นอันดับแรกอันดับต่อไปก็ขอทุกคนตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าเวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจแต่ตอนที่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจนี่เขาบันดดญาติโยงพุทธบริษัททุกคนอย่าบังคับร่างกายให้ได้หายใจแรงได้หายใจเบา อาการระหายใจทางร่างกายมันจะแรงเนือมันจะเบาก็าตามเป็นหน้าที่ของร่างกายหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวคือรู้ลมหายใจเข้าใจออกเมื่อหายใจเข้าเรารู้ว่าเวลาที่ให้ใจเข้าหายใจออกเวลานี้เรารู้ให้ใจออกขณะใดที่บรรดาย่าโยงพระตรวสัตรูร้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นที่ว่าทุกคนมีสมาธิในนาปานุสติ ว่าคำว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าเขาเ้าแปลว่าตั้งใจตั้งใจรับทราบตั้งใจรับรู้คำว่าสมาธิก็ไม่ใช่หมายความว่าต้องนั่งสงบจนทั้งจิตไม่รู้อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาแค่วีความรู้สึกว่าเวลานี้เราห้อยใจเข้าเวลานี้ร้ายใจออกถ้าต่อไปก็ภาวนาควบคู่กันไป คำบนาวันนี้เฉพาะวิชานี้ให้ใช้คำบนาว่านะมะพาทะเป็นคำบนาภาวนาวนสี่คำ <c oughs> <c oughs> เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพาทะขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามาพาทะ แต่ขณะที่บรรดาญาโยงพุทธวิษัทรรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ตามหรือว่ากําลังภาวนาติดตามก็ตามเวลานั้น <c oughs> ทุกคนก็ต้องอยากจ้งตั้งใจไปสมาธิไม่อยากจะคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกแต่ก็ถือให้เป็นเรื่องธรรมดาของจิตว่าจิตมีสภาพท่องเที่ยวจิตมีสภาพกักแฝงบังคับยาก <c oughs> เราตั้งใจภาวนาไปด้วยรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยทั้งๆที่ไม่อยากจะรู้จะคิดอย่างอื่นประเดี๋ยวก็เผลอมันก็ต้องเผลอไปคิดนั่นบ้างคิดนี่บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเผลอขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่ค่ารู้ลมหายใจเข้าให้รู้ลมหายใจออกใหม่ภาวนาตามใหม่ก็ต้องทําสลับกันไปตามนี้ อนนี้สําหรับการฝึกอย่างนี้บรรดาญายโยมพทธบริษัทจะต้องมีทิพยจปุจกุยานก่อนมีความสําคัญเพราะว่าเป็นกรรมฐานหมดทีสจะต้องขึ้นต้นโดยคำาคำวิทิพยจปุกุยานก่อนตอนนี้คำว่าทิพย์ปุจกยานนี้ไม่ได้แปลรูปตาเป็นทิพย์ <c oughs> ถ้าลูกตาเป็นทิพย์จะเรียกทิพยเนเรตตามภาษาบาลี ถ้าทิพเ,เปเนตแปลว่าลูกตาเป็นทิพคนที่มีลูกตาเป็นทิพได้ต้องมีร่างกายเป็นทิพอย่างเทวดารือพรลมแต่คนที่เป็นมนุษย์มีตากายเนื้อแบบนี้มีลูกตาเป็นทิพไม่ได้ต้องมีใจเป็นทิพยิ่งเรียกว่าทิพยขุญา,านคำว่ายานนี้เขาแปลว่ารู้ จานั้นทิพยญญาณได้แปลเตียมศัพท์ก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครต่ตาทิพย์นั่นคือตาไม่ได้เป็นทิพย์แต่ใจเป็นทิพย์จะมีความรู้สึกรู้ตามความเป็นจริงอย่างของที่อยู่ในทิ่บังคนก็ดีใส,ส์ก็ดีเรื่องสิ่งของก็ตามอยู่ที่ที่บังเราไม่สามารถเห็นด้ตาได้แต่สามารถกำตากำลังใจเข้าไปรู้ได้ รือว่าบรรดาผีก็ตามเทวดาก็ตามพรก็ตามนรกสวรรค์ก็ตามอย่างนี้เป็นสิ่ละเอียดและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่ถ้าเรามีทิพยานเราสามารถเห็นได้สามารถเห็นเทวดาก็ได้เห็นมากสามารถเห็นสวรรค์ก็ได้สามารถจะคุยกับเทวดาได้นางฟ้าก็ได้คุยกับพรมก็ได้สามารถเห็นนรกได้จะคุยกับสัตว์นรกก็ได้เป็นต้น คือถ้าต้องการรู้ว่าคนในโลกนี้อยู่ที่ไหนต้องการอยากจะทราบใครอยู่ไหนเราสามารถจะรู้เขามีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เราจะรู้อันนี้เป็นกําลังของทิพย์กุญญาณอันนี้ทิพย์กุญญานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติให้ได้ยังไม่ได้เวลาที่ให้ภาวนาหรือรู้รมยไม่ใจเขาออก เวลาที่ญาติโยมภาวนาก็ตามรู้ลมหายใจก็ออกก็ตามเวลานั้นจงอยา่าอยากรู้อยากเห็อนอะไรเป็นขัดเป็นการต้องการให้จิตมีการทรงตัวสำหรับพอเวลาภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีจะมีเวลาคจะให้เวลาประมาณสิบนาทีไม่มากนักแต่ว่าในช่วงสิบนาทีนั้นจงอย่าลืมว่าจิตอาจจะเฟื่องก็ได้คิดอย่างน้อยคิดางนี้เข้ามาแทนก็ได้เป็นของธรรมาดา ต่อมาเมื่อกันหที่ภาวนาอยู่พอหมดเวลาผููจะให้สัญญาณพอหมดเวลาภาวนาเวลานั้นจะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงตอนนี้ถ้ามีคนเข้าไปนั่งกลางวงเพงทราบว่าคนที่นั่งกลางวงนี้เขาจะเข้าไปแนะนําเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนในวงนั้นเลิกภาวนาทันทีและก็ไม่ต้องกาหนดรู้ลมหายใจเขาออก ตั้งใจฟังคําแนะนาของผู้แนะน,นําผู้แนะนําจะแนะนําในทางตางกิเลสให้น้อมใจไปตามนั้นถ้าหากว่าจิตน้อมใจไปตามคําเสียงของครูผู้สอนจิตจะว่างจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทิพย์ก็เกิดขึ้นครูก็จะทราบว่าเวลานี้จิตเริ่มเป็นทิพย์เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่้างหน้าบาง พยาถามตรงหน้าใครก็ตามใอ้ทุกคนพิอว่าถามแกตัวหมดทั้งวงเขาถามความรู้สึกว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีพุ้ใดอยู่กานหน้าบางถ้าเวลานั้นถ้ามีความรู้สึกให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกมันจะไม่ผิดให้ตอบทันทีว่ามีหรือไม่มีถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีถ้ายังไม่มีความรู้สึกก็ตอบเขาตามตรงว่ายังไม่มีความรู้สึก ท่าก็ถามว่าเวลานี้ท่านที่อยู่ก็น้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คนการความรู้สึกเห็นว่าผู้หญิงผู้ชายจะไม่เสมอกันบางคนเห็นผู้หญิงบ้างบางคนเห็นผู้ชายบ้างเพราะต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นเทวดาพระโดืงนางฟ้าพระองคอง์ก็ตอบตามความรู้สึกว่ามีความเห็นเห็น,เห,นเห็นว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท่านก็ถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามน,นั้น สำหรับความรู้สึกของคนที่ปฏิบัติย่อมไม่เสมอกันท่านที่มีจิตและสะอาดเล็กน้อยความเป็นทิพยจะมีความเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพให้เชื่ออารมณ์ของจิตจิตมีความรู้สึกแบบไหนตอบตามนั้นท่านที่มีจิตสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกเพราะไม่เห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะ ให้ตอบตามความรู้สึกของจิตท่านทีมีจิตสะอาดมากมีเมื่อมีความรู้สึกรองจิตจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากอย่างนั้นให้ตอบตามภาพที่เห็นไปที่ว่าจิตการเห็นไม่เสมอกันกเพราะกําลังใจสะอาดไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับลางใจนะอันนี้ต้องทําเองก็วิธีปฏิบัติก็มีเท่านี้ตอนนี้ไปขบันดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีสสนลสมาทานกรรมฐาน พับริษัทตั้งใจฟังคำแนะนําในการเจริญกรรมฐานค,ความจริงการเจริญกรรมฐานสองเที่ยวในดีเที่ยวที่แล้วมาได้ไปสองร้อยคนเศษะต้องได้ทิพยคุยานก่อนและหลังจากนั้นครูก,ก็จะนําไปพระจุลามุนีเจรีสถานถ้ามีกําลังใจเข้มข้นมาก เขาก็จะพาไปถึงพระนิพพานเมื่อวานนี้มีบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเข้าถึงเขตพระนิพพาน8ปสอคนรู้สึกว่ามากนวิธีปฏิบัติการปฏิบัติแบบนี้อันดับแรกไม่ได้ทิพยานแล้วเขาก็จะดำเข้าสูเ่เขตข้อพิญญาคำว่าทิพยญญากนก็นควก็หมายถึงว่าจะเห็นผีเห็นทิบรรดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ นี่การเห็นได้เป็นกำลังของจิตแต่ว่าถ้าเห็นแล้วไปได้เนี่เป็นกําลังของปัญญาถ้าเห็นเฉยๆเป็นหลักจูกวิชาสามสำหรับวิธีปฏิบัติอันดับแรกในตอนต้นนี้ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเวลานี้ตั้งใจคิดว่าเราจะมีเมตตาคือความรักในคนและสัตว์ทั้งโลก โลกนี้ทั้งหมดจะมีคนเท่าไรจะมีสัตว์เท่าไรก็ตามเราถือว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดและกรุณาความสงสารถ้าสิ่งนั้นถ้าไม่เกินวิสัยของเราเราจะช่วยเขาให้มีความสุขอันนี้เป็นอารมณ์คิดว้ายังทําไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคิดไปก่อนถ้าคิดอย่างนี้อารมณ์จิตจะมีความเยือกเย็น ว่าจิตขมันดา,ยางยากโยมบริษัทมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิดง่ายหลังจากนั้นแล้ววิธีปฏิบัติก็ให้ทุกคนตั้งใจเคารพในศีลเพราะศีลที่มีความสำคัญมากถ้าศีลบกพร่องสมาธิไม่เกิดสมาธิจะเกิดเฉพาะเวลาที่ศีลบริสุทธิ์ ในเวลาที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาจากบ้านอาจจะบกกล้องในศีลบ้านไปขอธรรมดาีิสพเดียวหนึ่งย่สมาทานในศีลเวลาที่สมาทานศีลขอทุกคนตั้งใจสมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพถือว่าเป็นผู้มีศีลถ้าเคารพในศีลจิตใจก็มีความเยือกเย็นเมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นอารมณ์สมาธิก็เกิด เวลาทำสมาธิก็จะไปขอพูดตำหลังวิชามากเกินไป <c oughs> เวลาทำสมาธิอันดับแรกขอทุกคนตั้งใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกในก่นามหมายความว่าขณะที่ให้ใจเข้าจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบถ้าอย่างนี้ถ้าจิตยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอย่างนี้ถ้าเรียกว่ามีสมาธิในอนาปานุสติกมรมฐนันคำว่าสมาธิไม่ใช่วบาทำจนถ้า,าไม่รู้สึกตัวน,นี่ไม่จําเป็นสมาธิเป็นการตั้งใจแล้วตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งจิตที่อยู่จุดนั้นถือไปสมาธิ จะนั้กำลังสมาธิที่ฝึกมโนยิธิอันนี้เขาเรียกว่ามโนยิธิแปลว่ามีทางใจมันหมายถึงว่าการจะใช้งานจากใจการฝึกมโนยิธิไม่ไม่ต้องใช้กําลังจิตสมาธิสูงมากอันดับแรกไม่จําเป็นต้องถึงฌานสมาบัติเราแค่อุปจารสมาธิก็พอ คำเม้าประจารสมาธิก็คือทําพอแค่จิตสบายจิตรู้ลมเข้าจิตรู้ลมออกรูกค้คำภาวนาตอนนี้ขณะตอจนจกเมื่อจะฝึกสมาธิขณะที่จิตรู้ลมให้ใจเข้าใจออกแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มภาวนาภาวนาตามลมให้ใจให้ใจเข้านึกตามวันนะมะหายใจออกนึกตามาพะทะแค่สองอย่างนะ คำบวานามีสี่คำควบสองคือเมื่อเวลาหายใจเข้านึกตามวานะมะหายใจออกนึกตามว่าพระธะแล้วก็สำหรับลมหายใจนี่ขบันดาญาโยมพุทธบริษัทจงยาบังคับลมหายใจบางทีหายใจเบาเกินไปแล้วคิดว่ามันรู้น้อยเกินไปบังคับให้ร่างกายหายใจแรงอันนี้ไม่ถูกอย่าบังคับ าการหายใจจะเร็วหรือจะช้าจะเบาจะแรงเป็นหน้าที่ของร่างกายเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเข้ารับทราบลมหายใจเข้าออกเราขอซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามวนาะมะนึกออกอาหายใจออกนึกตามวพระทะในเมื่อญาติโยมเขาทำอยู่อย่างนี้เวลาที่ครูกาคุม กูจะให้ญาติโยมพุทธบริษัทภาวนาอย่างนี้รู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้เพียงแค่สิบนาทีในช่วงสิบนาทีนี้เขาพยายามควบคุมกําลังใจจะให้ไปส่งจิตไปที่อืน่นให้อยู่ในคําภาวนากับลมหายใจเขาออกแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตจิตมีสภาพคุมยากบังคับยาก จากนั้นขณะที่เราตั้งใจภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกดีแค่สิบนาทีจะนึกเวลาเล็กน้อยจิตก็อาจจะสายไปสู่อารมณ์อื่นคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกจะน้ก็เป็นได้ก็เป็นของธรรมดาที่มันต้องเป็นถ้าเรารู้ตัวว่าเวลาตนนี้เราทิ้งคำภาวนาเสร็จแล้วทิ้งลมหายใจเขาออกเสร็จแล้วก็เริ่มกําหนดรู้ใหม่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเขาออกหายใจเข้านึก นึกว่าพระนามาพะทธะจะออกเนื้อพระให้ใจเข้านึกว่านามาจะออกเนื้อพระทะเริ่มต้นใหม่นะคำภาวนาวันนามะพะทะให้ใจเข้านึกว่านามาให้ใจออกเนื้อพระธะนี่แต่เมื่อญาติโยมทำอย่างนี้อยู่สลับกันไปติดใสยบ้างไม่สายบ้างทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้างอย่างนี้ก็อย่าทำนิตัวเองว่าเลว ให้ทราบว่าถือว่าเวลานี้เรากำลังเป็นผู้ฝึกไม่ใฉ่ครูผู้สอนและไม่ใช่พระอรหรันต้องมีลมสอดใสก่กระสับใสยบ้านเป็นของธรรมดาและในขั้นต่อไปถ้าถึงวาระพอสมควระปาณประมาณสิบนาทีก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงเพราะม้าโดยกันต้องตั้งเป็นวงขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงในของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนาทันทีและเลิกกําหนดรู้ลวงาม่ใจเข้าออก <c oughs> ภาวนาก็ไม่ภาวนารู้ลวหายใจเขาออกก็ไม่ต้องเอาจิตเข้าไปสนใจกับเสียงของครูผู้แนะนําครูผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตักกิเิสเอาจิตฟังเอาหูฟังเขาตั้งใจตามจิตคล้อยไปตามนั้น ขณะที่ฟังเสียงธรรมเขาแนะนำอยู่เวลานั้นจิตจบจุดเดียวจิตก็จะว่างจากกิเลสชั่วคราวเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ความจริงจิตเรามีสภาพแจ่มใสแต่ที่มันเห็นผีเทวดาเห็นรกมันได้พวกกิเลสหุ่มพ่อเวลาที่เราฟังธรรมะเขาแนะนําจิตจะว่างจากกิเลสชั่วคราวเมื่อจิตว่างจากกิเลสเวลานั้นอารมณ์จิตก็เริ่มเป็นทิพย์ ถ้าครูก็เห็นว่ากําลังจิตเขาบุคคลใดบุคคลหนึ่งและหลายคนเริ่มเป็นทิพย์ก็เขาก็อย่าถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดามาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามเรื่องความรู้สึกครูผู้สอนก็เหมือนกันนะอย่าไปถามมาเห็นถามมาเห็นอันนี้ไม่แน่นอนความจริงคาว่าทิพปยปานี่ไม่ใช่ตาเป็นทิพถ้าตาเป็นทิพย์ก็เรียกทิพเปรต คำว่าทิพยานยาณนแปลว่ารู้แต่แปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครตาทิพความจริงแล้วใจทิพไม่เห็นตาทิพเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมายู่ขางหน้าบางคําถามแบบนี้ไม่ได้หมายถึงเขาถามถึงเห็นเขาเขาถามถึงหมายถึงเจวดาหรือผมหรือพระเรเจ้าท่านสงเคราะท่านมา เวลาต่นนี้ความเป็นทิพย์ของจิตกุมารา่าโยมพุทธบริษัทโปรดทราบจะไม่สม่ำเสมอกันความเป็นทิพย์จะแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสอยู่ที่ญาติโยมเองไม่ใช่ครูผู้สอนถ้าใครระงับจิตดีได้ดีมากความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสมากนะครับจิตระครับจิตได้น้อยความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสน้อยนี่ความเป็นทิพย์เมื่อไม่เท่ากัน สำหรับท่านที่มีความเป็นทิพย์ของจิตเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกไม่จิตไม่เห็นภาพท่านที่มีความเป็นทิพย์เป็นกลางของจิตเมื่อจิตมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพจะไม่ชัดเจนนักที่จิตเห็นและไม่จะตาเห็นถ้าจิตสะอาดมากจิตเห็นภาพแล้วมีความจิตมีความรู้สึกและเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ตรวมความมาทุกอย่างคอยเชื่ออณงของจิตความรู้สึกครั้งแรกไม่ผิดในเมื่อครูก็ถามว,าว่าเวลานี้มีความรู้สึกอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีเขาถามว่าท่านอยู่ข้างหน้าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้อาจจะเห็นไม่ไม่เสมอกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าผู้ชายถ้าก็ถามเรื่องสีสันวันณะของท่านที่มาก็าตั้งแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกตอนนี้มีปัญหาว่าคนนั่งทั้งวงครูอาจจะถามคนใดคนหนึ่งในวงถ้าถามคนใดคนหนึ่งในวงแล้วพูดกับคนใดคนหนึ่งในวงให้ถือว่าพูดกับคนทุกคนทั้งวงถ้าไปเรียงตัวแล้วมันไม่ไหวเวลาไม่พอ แล้วก็หลังจากนั้นท่านบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ตอบตรงตามความเป็นจริงที่ครูเองครูก็ก็เห็นถ้าตรงแล้วหลังจากนั้นครูก็จะควบคุมกําลังใจให้แนะนําให้ญาโยมควบคุมกําลังใจส่งใจคือเรื่องไร้คำว่าใจคือเวลาออกไปไม่ใช่ใจออกไปจากตัวไปสู่พระจุลามนีเจดีสถาน การออกไปที่ไม่ใช่จิตดวงเดียวเที่ยวไปเนี่ยมันเป็นตัวเขาองไรอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าร่างกายและที่เรียกว่าอทิศสมาในกายคือร่างกายที่มองไม่เห็นนี่ตาเนื้อจะหมายความว่าร่างกายที่เราตายไปแล้วไปตกนรรคไปสวรรค์นในกายตัวนี้แหละวันนี้เราจะบังคับกายนี้ให้ไปพุจุลามณีเจริสสถานในเมื่อไปถึงพุจุลามณีเจริสสถานแล้วถ้ากําลังใจเขาโยนเข้มแข็งเข้มแข็ง เออให้จใจเด็กเสียงดังไว้ดิถ้าใจโยมเข้มแข็งก็จะพาไปพระนิพพานนี่สำหรับโยมใหม่นะสำหรับญาติโยมเก่าที่คอยการซักซ้อมเวลานี้ค้นญาติโยมทุกคนให้ตัดสินใจตามนี้รวบรวมกำลังใจตามที่เคยได้ไมาแล้วส่งใจไปพระนิพพานเแื่อตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นในโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกก็ดีพมโลกก็ดี ไม่มีความจิตจริงไม่มีความทรงตัวจริงโลกมนุษย์ถึงที่สุดก็ตายเทวโลกถ้าพรมโลกมาถึงที่สุดก็ต้องจุตติต้องเคลื่อนดินแดนที่มีความสุขจริงก็คือนิพพานเราต้องการอยู่ที่นิพพานนี้จุดเดียวหลังจากนั้นก็จับพระรูปประชมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าชาัดเจนจแจ่มใสเต็าดังทรงใจอยู่ที่นั่นถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาญาโยพุทธบริษัททุกท่านทุกคน เวลาครูก็ซักซ้อมจะมีกายคล่องตัวมากและมีสภาพสภาพแจ่มใสามากอตอนนี้ไปกุบดายญาโยพุทธวิสัญหหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเปนกรรมฐาน